กำเนิดมังกร อี พี ที่ สามสิบสี่ และพระเอกก็ได้ไปหาแม่นางเฟิงเมื่อเขามาถึงแล้วเขาก็พบว่าแม่นางเฟิงน่ะเกิดอาการแปลกๆพร้อมกับส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เมื่อพระเอกเข้าไปดูอาการของนางใกล้ๆเขากลับถูกนางผลักจนกระเด็นออกไป
แล้ว
จู่ๆแม่นางเฟิงก็ได้ระเบิดพลังออกมาซึ่งในตอนนี้ร่างกายของนางมันก็มีวิญญาณร้ายสิงอยู่จึงได้ใช้หุ่นมังกรจักรพรรดิไล่วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในร่างกายของนางออกไปก็ได้ทำให้วิญญาณชั่วร้ายนั้นโกรธเคืองมากขึ้นไปอีกพระเอกก็ได้ใช้พลังวิญญาณอมตะไล่วิญญาณร้ายนั้นอีกครั้ง
พระเอก มัน และใน
ครั้งนี้มันก็ได้ทำให้วิญญาณชั่วร้ายนั้นโกรธเคืองมากขึ้นกว่าเดิม
เจ้าเด็ก
เหลือขอเจ้ากล้าดียังไงมารุกรานในตัวของฉันฉันจะฆ่านายให้ตาย
และใน
ขณะนั้นเองมังกรไฟในร่างของพระเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเข้าไปจัดการวิญญาณชั่วร้ายตนนั้นวิญญาณร้ายนั้นออกไปจากร่างแม่นางเฟิงแล้วมันก็ได้ทำให้ร่างกายของแม่นางเฟิงนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงได้นำไข่มุกแห่งชีวิตให้นางกินเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บซึ่งมันก็ได้ผลซะด้วย
เมื่อวิญ พระเอก ร่างกาย
ของนางนั้นก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งมันจึงได้ทำให้พระเอกน่ะดีใจมากๆก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าตอนนี้สายเลือดฟินิกซ์ในตัวของนางถูกปลุกให้ตื่นขึ้น
นาง แล้วมัน
ก็ถึงเวลาที่นางต้องออกไปจากที่แห่งนี้แล้วพระเอกก็ได้สงสัยว่านางน่ะจะออกไปไหน
นาง
ก็ได้อธิบายว่าตัวของนางน่ะมาจากพระราชวังฟินิกซ์ตัวของนางเป็นนักบุญหญิงที่อยู่ที่แห่งนั้น
และ ที่นาง
มาที่โดเมนของพระเจ้านางมีจุดประสงค์อยู่สองประการเหตุผลแรกก็คือนางจะหนีจากการแต่งงานตัวของนางไม่ต้องการจะแต่งงานกับลูกชายของพระเจ้า
เพราะ ที่นาง
ยังไม่เคยพบเห็นหน้าของเขาเลยสักครั้งจุดประสงค์ที่สองก็คือนางต้องการจะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวนางเองก็ได้สงสัยว่าลูกชายพระเจ้าคนนั้นน่ะทำไมเขาถึงอยากจะแต่งงานกับนางมากขนาดนั้นล่ะทั้งที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยสักครั้งนางจึงได้บอกว่านางเกิดมาพร้อมกับการคำนวณของอาจารย์คือการกลับชาติมาเกิดของผู้ที่ยิ่งใหญ่เขานั้นอยากจะพาตัวของนางไปเป็นนางสนมจึงต้องไปจากที่นี่เพราะว่าตัวของนางนั้นมีภารกิจสำคัญที่ต้องไปจัดการพระเอกนั้นก็ไม่ต้องการให้นางจากไปฉันคุ้นเคยกับคุณแล้วอย่าทิ้งฉันไปได้ไหม
พระเอก ทั้ง ก็คือ นาง ซึ่ง แม่นาง
เฟิงจึงได้ตอบกลับพระเอกไปในทันทีว่าต่อให้เราห่างกันมากขนาดไหนเราก็มีโอกาสที่จะได้พบกัน
เมื่อนาง
พูดออกมาแบบนั้นพระเอกจึงได้ดึงตัวนางเข้ามาสวมกอดเอาไว้และพระเอกนั้นก็ได้ขอร้องอ้อนวอนอย่าให้นางทิ้งเขาไป
แต่มัน
ก็จำเป็นที่นางน่ะจะต้องไปฉันจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนฉันสัญญาว่าหลังจากที่ฉันแก้แค้นให้กับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดก็อาสาที่จะแก้แค้นให้กับนางเองชูเฉียนเย่เชื่อใจฉันนะฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัย
พระเอก ขอให้
ฉันทำตามอำเภอใจแค่ครั้งเดียวฉันสัญญาว่าฉันจะเชื่อฟังคุณในอนาคตพระเอกนั้นก็ต้องยอมรับมันเพราะพระเอกไม่มีทางเลือกแล้วในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินอยู่นั้นจู่ๆแม่นางเฟิงโมเทียนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกล่าวออกมาว่าที่สุดฉันก็พบเธอสักทีเฟิงเฟยหวูลูกชายของพระเจ้าต้องการให้เธอไปเป็นนางสนมของเขาขอสั่งให้เธอฆ่าผู้ชายคนนี้แล้วกลับไปที่สวรรค์ถ้ำฟินิกซ์กับพวกเรา
ซึ่ง และ ในที่ ฉัน เมื่อไม่
แม่นางเฟิงได้ยินแบบนั้นนางก็ได้ตอบกลับไปในทันทีว่าฉันจะกลับไปที่นั่นแน่นอนเมื่อฉันกลับไปที่นั่นแล้วฉันจะสังหารลูกของพระเจ้าคนนั้นแม่นางเฟิงโมเทียนได้ยินแบบนั้นมันก็ได้ทำให้นางน่ะรู้สึกโกรธเคืองมากๆเฟิงก็ได้ใช้โดเมนศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรพรรดิจู่โจมไปที่แม่นางเฟิงโมเทียนในทันที
แต่ เมื่อไม่ แม่นาง ซึ่งใน
ครั้งนี้มันก็ได้ทำให้แม่นางเฟิงโมเทียนนั้นกระเด็นออกไป
และพระเอก
ก็ได้ชวนแม่นางเฟิงไปที่ทางเข้าของภูเขาซีเว่ยด้วยกันเพราะตอนนี้มันอาจจะมีคนจำนวนมากรออยู่ที่นั่น
และในเวลา
ต่อมาเมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึงทางเข้าของภูเขาซีเว่ยแล้วนั้น
มันก็มี
ผู้คนมารออยู่จริงๆหลู่คุนหลุนก็ได้กล่าวขึ้นว่าชูเฉียนเย่แก้ไขปัญหาใหม่และความเกลียดชังเก่าๆกันเถอะให้นายดูว่าการเป็นศัตรูของพวกเรามันรู้สึกยังไงซึ่งจุดที่พระเอกกำลังยืนอยู่นั้นมันก็คือกับดักของหลูขุนหลุนนั่นเอง
เรามา ฉันจะ
แต่กับดักของเขามันก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลย พระเอกก็สามารถทำลายกับดักนั้นได้อย่างง่ายดาย วิธีการของคุณนั้นช่างน่าผิดหวังจริงๆ พวกคุณทุกคนกำลังรนหาที่ตายอยู่อย่างนั้นนะหรอ พระเอกก็ได้กล่าวออกไป